Yo what's up guys ทำไมก้มครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ KL นะครับผมเราจะมาเดินตลาดนัด กลางคืนนะครับ ตลาดนัดวินเทจของ KL นะครับผมจะเปิดตั้งแต่4ทุ่มนะครับ ยันตี 3ตี 4นี่นะครับ จะมีทุกวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะครับผมก็ตาม map ก็คือพิมพ์คำว่า Jalan Raja Bot เลยนะครับผม ก็จะมีขายพวกเสื้อผ้าต่างๆ ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าด้านมีขายอะไรกันบ้างนะครับ ก็เลยโอ้ชิคาโกบู สวยครับ Bang apa ni bang?
85.
85.
Boleh kurang lagi mak try boleh try.
Boleh kurang lagi lah. เสื้อบอลก็มี โอ้ครับ ร้านนี้ เสื้อบอลล้วนๆครับ แต่ราคาก็ไม่รู้นะ ราคาแรงอยู่ นี่250แพงจัง โอ้ Essential Essential Red นี่ครับ เสื้อครับ10 ริง detail มันแปลกๆดี เป็นเหมือน เขาเรียกว่าไงนะ
เสื้อสายเดี่ยว
เสื้อในอ่ะ สายเดี่ยวผู้หญิง
ชุดลูกไม้
สวยครับ Apa bang? 150. 50. Original. ของเยอะแยะนะครับ รองเท้าก็มี รองเท้า กระเป๋าสวยๆนะครับ นี่สวยครับ ลายสวยมาก แต่ผมคงใส่ไม่ได้ เศร้า อ๋อ เป็นตลาดวินเทจที่แบบขายแต่ของแบบ แรๆของดีๆนะครับผม ราคาก็ จะสูงหน่อย
Sebentar ku pulang, cari rezeki sebentar untuk aku bawa pulang.
ครับตลาดนี้ ดีครับผม สิ่งเดียวที่ต้องเตรียมมาคือตังค์ครับ เพราะว่า ปกติเราเดินตลาดนัดมือสองก็แบบ เจอแบบขี้เกียจคัดใช่ไหมแต่เนี่ยเขาคัดให้มาแล้ว มีแต่ของดีๆ มาปุ๊บถูกใจ เอาเลยเลยครับ ราคาอาจจะแรงหน่อย แต่ก็ เราคนไทยไงพอแลกตังค์เนี่ยเราก็จะ ยังมีกำไรจากการแลกตังค์อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ไปครับ ตอนนี้เรามาเนี่ยเรามาเร็วเกินไปครับ เขากำลังเพิ่งจะเปิดกันครับ บางร้าน เป็นตลาดที่แบบเปิดถึงตี 2ตี 3ครับ ครับ อันนี้ก็ได้หมวกมาแล้วนะครับ ใบหนึ่ง10 ริงครับ เสื้อ10 ริง หมวก10 ริง ดีครับ ชอบครับเดินแบบนี้ ครับ ตอนนี้เราก็ จะกลับกันแล้วนะ ก็ตลาดนี้นะครับ ตลาดวินเทจ Jalan Raja Bot นะครับ เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ 4 ทุ่ม ถึงตี 3นะครับ เดี๋ยวเรา จะกลับกันแล้วนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ